สวัสดีพี่น้องมันแฟนตาโชว์มาแล้วครับ สวัสดีวัน เสาร์ที่ 13 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2563 กันแล้วกันนะครับ วันนี้แฟนตาโชว์ นอนแล้วเพิ่งตื่น เมื่อวานนี้เช้าบ่ายครับ วันนี้พักผ่อน เราก็จะมากิน ตำกระท้อนครับเนี่ย บ่หวะบ่ซวงพี่น้องเอ้ย วันนี้ บรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นต้นตาลกระสวน เป็นนานะบ้านมานี่ลูกมาบ้านมานี่ นั่งตรงนี้ตรงนี้ นั่งตรงนั้นแหละพอ ส่วนผสมของ เขาเรียกว่าอะไรตัว กระท้อนนะครับ วัตถุดิบในการตำก็มีกระท้อนหนึ่งลูกปุยฝ้ายใหญ่เลยเอาที่มันแบบว่า ไม่สุกมากนะฮะ จะได้ความรสเปรี้ยว แล้วก็จะมีพริกประมาณ5เม็ดมีกะปิ1ช้อน มีมะเขือพวง5ลูกเล็กแล้วก็มะเขือ เปราะที่มันออกเหลืองๆเนี่ยครับ หรือคนอีสานเขาเรียกว่ามะเขือหื่น มะเขือหื่นเนี่ยนะ ตอนนี้ตัวนี้จะกรอบนะฮะเหลืองๆเขาจะตัดรสยังไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะ วันนี้อยู่กับน้องหมาเขาปั้นครับผมมากินกันเลยนะ ส่วนเครื่องปรุง นะฮะก็จะให้ รสชาติออกเปรี้ยวหวาน เผ็ด เค็มสามรสสี่รสเลย มันไม่ใส่น้ำไม่ใส่ มะนาวนะครับเพราะว่ากระท้อนก็มีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับ กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ ไม่ได้ขนม ถึงใจจริงๆ อะไรลูก มาครับกินกระท้อน เสียงนี่คือเสียงสังกะสีนะ เถียงนาครับ ลมดีลมแรง นะครับ ประมาณ มันจะชัดกว่านะถ้าอย่างเงี้ย เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับปรับกล้องนิดนึง <coughs> น้องหมาอายุประมาณปีหนึ่งนะฮะ แม่เนี่ยเป็นเลบราดอร์กับร็อตไวเลอร์ผสมกันพ่อเป็น หมาพันธุ์ไทยแท้ มี10มี9ตัวนะครับออกเป็น4ตัวนี้เหมือนพ่อแค่ตัวเดียว นอกนั้นเหมือนแม่หมดเลยสีดำ คือแม่ก็สีดำ อันนี้เพิ่งหายป่วยนะ ไม่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งฝากไว้กับคนข้างบ้าน กลับมาป่วยนอนอยู่2วัน แขนขาอ่อนแรงก็เลยฉีดยาไป2เข็ม ตอนนี้ตื่นฟื้นละเรื่องระบบกล้ามเนื้อตาเริ่มหยุดแข็งแล้ว ก็น่าจะรักนะ ความผูกพันเจ้าของไม่อยู่เนี่ยเนาะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า <coughs> เขาขาดอะไรไปสักอย่างก็เลยป่วย หมอบอกว่าอย่างนั้น ไม่มีเห็บนะฮะ กินด้วยจะหมาว่าไม่มีเห็บเพราะว่า ฉีดยา3 เม็ด700กินเป็นยากิน รักษาเรื่องของระบบผิวหนังของหมาด้วยนะครับ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอา <coughs> ไม่เอาเพราะจะกินข้าว เพราะจะกินข้าวไม่เอา ถอย ไม่ยอมอย่างเงี้ย ถามว่ากินอะไร เขาจะกินเยอะ กินอาหารเสริม เยอะนะครับ ไหนลุกขึ้นมาให้ดูก่อน ลุกขึ้นมาให้ดูก่อน ลุกมา นู่นกล้องอยู่ฝั่งโน้น หลบ ไม่กินก็หลบ ไป หมดเวลาแกละ เดี๋ยวกินแล้วจะพาเข้าไปดู ข้าวที่หว่านไว้รอฝนตก ฝนมืดมาแต่ไม่รู้ว่าจะมาถึงหรือเปล่า <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ เข้าสู่การคอมเมนต์ของเรา พบปะพูดคุยกันได้เลย เหมือนมีเอฟเฟกต์ด้วยด้านหลัง ตำกระท้อนครับ <coughs> น่าจะไม่หมด เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดู นะครับรอบๆสวน อันนี้ข้าว หว่านไปแล้ว กำลังขึ้นนะฮะเนี่ย เหมือนรอฝนอยู่ นู่นนะมันจะมาไหม ฝั่งโน้นนะ ลาท่านผู้ชมไปด้วยคลิป ธรรมชาติธรรมชาติแค่นี้ครับโอกาสหน้า เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ